สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศกันนะครับ The New York Times นั้นรายงานว่าท่อส่งก๊าซน้ำมันใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐซึ่งมีการขนถ่ายน้ำมันเบนซินและก็น้ำมัน เครื่องบินจากเท็กซัสฝั่งตะวันออกไปยังนิวยอร์กต้องถูกปิดลงหลังจากถูกโจมตี ด้วยแรนซัมแวร์นะฮะหรือว่ามัลแวร์เรียกค่าไถ่นับว่านี่เป็นการโจมตีที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งและแสดงให้เห็นถึงช่องโหว่ของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานต่อการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ ผู้ดำเนินการระบบเนี่ยนะครับกล่าวในแถลงการถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือโดยกล่าวบอกว่าได้ปิดท่อส่งน้ำมันระยะทางกว่า ห้าพันห้าร้อย ไมล์ซึ่งระบุว่า น้ำมันเนี่ยนะครับมันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชายฝั่งตะวันออกเพื่อขยายนะครับหรือว่าพยายามในการควบคุมการแทรกซึมเข้ามาภายในระบบนะครับต่อมาเนี่ยสำนักงานสืบสวนกลางหรือว่า เอฟ บี ไอ แล้วก็กระทรวงพลังงานและก็ทำเนียบขาวได้เจาะลึกถึงรายละเอียดเนี่ยนะครับ จนต้องยอมรับว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของบริษัทนั้นถูกโจมตีด้วยแรนซัมแวร์ซึ่งกลุ่มอาชญากรเนี่ยจับข้อมูลเป็นตัวประกันจนกว่าเหยื่อนั้นจะมีการจ่ายเรียกค่าไถ่ บริษัทดังกล่าวเนี่ยได้ปิดท่อไปเองซึ่งเป็นมาตรการป้องกันเนิ่นๆจากการคาดว่าเพราะบริษัทนั้นกลัวว่าแฮกเกอร์อาจได้รับข้อมูลที่จะทำให้สามารถโจมตีเนี่ยนะฮะส่วนที่มีความเสี่ยง ต่อท่อส่งน้ำมันได้นะฮะเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเชื่อว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการกระทำของกลุ่มอาชญากรมากกว่าที่จะเป็นกองทัพไซเบอร์ของประเทศที่ต้องการทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในสหรัฐแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยกลุ่มดังกล่าวมีความผูกพันกับหน่วยงานข่าวกรองต่างประเทศอย่างหลวมๆและดำเนินการในนามประเทศนั้นๆด้วย สำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยนะก็รายงานว่าสิ่งที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยนะครับ น่าตกใจก็คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญและมีขนาดใหญ่เช่นนี้เนี่ยจะถูกทำให้ออฟไลน์โดยสิ้นเชิง นะครับ เส้นทางจากเท็กซัสไปยังนิวเจอร์ซีย์เนี่ยถ้ามีการหยุดการทำงานนั้นก็เป็นการชะงักงันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของแหล่งพลังงานทางด้านกายภาพนับตั้งแต่การปฏิบัติการน้ำมันของซาอุดิอาระเบียถูกโจมตีโดยโดรนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามคำกล่าวของบ๊อบแมคเคลลี่นะฮะซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านนโยบายอาวุโสของทำเนียบขาว ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้การรีสตาร์ทท่อส่งก๊าซเป็นเรื่องเรื่องง่ายนะฮะหากไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นจริงแต่คำถามคือว่าการถูกโจมตีถูกจำกัดและถูกควบคุมได้หรือไม่และไม่ได้สร้างความเสียหายทางกายภาพใดๆกับมันหรือไม่นะครับ การโจมตีครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมถือเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับสหรัฐและสิ่งสำคัญที่สุดคือว่าการโจมตีกำหนดเป้าหมายไปยังเทคโนโลยีการปฏิบัติงานและการควบคุมอุตสาหกรรมในสายการผลิตหรือว่าพื้นฐานของของระบบเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้นสหรัฐเนี่ยได้รับผลกระทบจากการโจมตีความมั่นคงทางไซเบอร์ครั้งใหญ่สองครั้งนั่นก็คือว่าการแฮ็กครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับทางด้านบริษัท SolarWinds ซึ่งทำลายเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลสหรัฐและภาคเอกชนหลายพันแห่งและก็รวมถึงรัสเซียถูกกล่าวหาว่าเป็นทาง เป็นผู้ลงมือในการกระทำครั้งนั้นนอกจากนี้ยังมีการเจาะระบบเซิร์ฟเวอร์อีเมลของ Microsoft กรณีหลังนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อองค์กรในสหรัฐอย่างน้อย สามหมื่น แห่งรวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นต่างๆและคาดว่าเป็นผลงานของกองทัพไซเบอร์ของจีนนะฮะแต่ว่านี่แหละล่าสุดนั้นเนี่ยเรื่องของดำเนินการในการไปแฮ็กระบบนะครับท่อส่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดเพื่อเรียกค่าไถ่นั้นเนี่ยเวลานี้ก็ถูกจับตามองนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของระบบไซเบอร์ของสหรัฐนั้นมีความแข็งแกร่งจริงหรือไม่อย่างไรแต่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าแม้ว่ามันจะเปิดทำการปล่อยท่อส่งก๊าซนี้ได้แต่จะเชื่อได้อย่างไรว่าโอกาสต่อไปนั้นมันจะไม่ถูกโจมตีหรือมันจะมีความปลอดภัยพอในการที่จะรับมือกับการถูกโจมตีในอนาคตข้างหน้าอีกสักครั้งหนึ่ง นี่นะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับ